Forza สามห้าศูนย์นะครับผม ติดตั้งไฟสปอตไลท์รุ่น ห้าสิบ วัตต์นะครับผม ดวงเล็กตำแหน่งใต้ไฟหน้านะครับ เดินสวนให้ดูแล้วนะครับ ว่าไม่เข้าตาใครนะครับผมขี่คันนี้สวน สวนใครนะครับ แสงก็จะเป็นแบบที่เห็นเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับคือแสงที่คนขี่ได้เห็นนะครับ แสงโคตรแจ่มนะครับ สูงต่ำพร้อมกันนะครับ ต่ำนะครับ อันนี้ปิดไฟหน้าเดิมแบบนี้ครับ ไฟต่ำนะครับ สูงต่ำนะครับ หรือสูงอย่างเดียวนะครับ อ่า สูงอย่างเดียวก็จะเป็นเหลืองล้วนนะครับ เอาไว้ใช้ฉุกเฉินนะครับ ส่วนเวลาเปิดไฟต่ำอยู่แล้วเราพาสสูงนะครับ มันจะมันจะดีดเป็นแบบนี้นะครับผม อ่า ประมาณนี้ครับ จริงๆแสงจะได้ไกลกว่านี้นะครับ พอดีอันนี้รถโหลดหน้าแล้วก็ ถ้าเราเอาลงจากขาตั้งคู่เนี่ยนะครับ มันก็จะลงมาอีกนะครับผม อ่าสนใจก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ แล้วก็ติดตั้งแตรบอสแท้ด้วยนะครับ อีกหนึ่งคู่นะครับ ฟังเสียงนะครับผม อ่านะครับ อยากติดตั้งรถรุ่นไหนก็สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับ